สวัสดีค่ะพี่น้อง สิเที่ยงแล้ว ยายเอ๋ก็ยากกับการแต่งอยู่แต่งกินจ้ะ ยายเอ๋กำลังนึ่งข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ หวดนึ่งข้าวเหนียวของยายเอ๋จ้ะ เฮ็ดดัดแปลงเอาจ้ะ แบบง่ายๆ มื้อนี้ยายเอ๋กะสินึ่งข้าวเหนียวกินกับย่างไส้กรอกจ้ะพี่น้อง ไทยซอสเซจ ไส้กรอกแบบบ้านเฮาแหมจ้ะพี่น้อง ส่วนของพ่อใหญ่ก็สิเป็นทอดฟักทองจ้ะพี่น้อง นี่ยายเอ๋กำลังหมักอยู่จ้ะ ยายเอ๋ก็สิหมักใส่เกลือ แล้วก็ใส่พริกป่นจ้ะ แล้วยายเอ๋ก็สิเอามาทอดจ้ะพี่น้อง ให้พ่อใหญ่กินจ้ะ อันนี้เป็นกับข้าวพ่อใหญ่ หม้อข้าวสุกแล้วก็สิเอาผักมาลวกจ้ะพี่น้อง ลวกกินกับซุปบักเขือจ้ะ ยายเอ๋ซุปไว้แต่มื้อวานแล้ว มื้อนี้ยายเอ๋ก็ลวกผักหลายอย่างจ้ะพี่น้อง มีทั้งแครอท มีทั้งบรอกโคลี แล้วก็ผักกาดจ้ะ ยายเอ๋ได้ผักกาดมาแต่ร้านเอเชีย ลวกผักของยายเอ๋ก็เสร็จแล้วจ้า ของพ่อใหญ่ก็สิเป็นทอดฟักทองให้พ่อใหญ่จ้า มาจ้า บัดนี้พี่น้องมากินข้าวกับยายเอ๋จ้า ได้ซุปบักเขือ <laughs> ได้ซุปบักเขือจ้ะพี่น้อง เบิ่งกระติบข้าวยายเอ๋ ของแนวเพิ่นเอามานึ่งติ่มซำ ยายเอ๋ก็ใส่ผ้าขาวฮองข้างล่างเอาจ้ะ กินซุปบักเขือจ้ะพี่น้อง ตับไก่จ้ะพี่น้อง ตับหมู่บ้านนี่ล่ะ ซุปบักเขือ กินยามใดก็แซ่บพี่น้องเบิ่ง ยายเอ๋เป็นคนมักกินซุปบักเขือแหมจ้ะ อันนี้แกงอินเดียพี่น้อง วินดาลู ปานนั้นก็มากินนำเฮาเด้อพี่น้อง <laughs> Don't worry แม่แบบ ถ้ากินหยังก็กินไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่สองเฒ่า อันนี้เป็นไส้กรอกแบบบ้านเฮาแหมพี่น้อง หอม หอมใบบักกูด ไส้กรอกฝรั่งยายเอ๋ว่ามันบ่แซ่บ เบิ่งมือพ่อใหญ่ <laughs> ปิดม่านก่อนจ้ะพี่น้อง อันแสง แซ่บไหม กินอันแกงอันอินเดียนำพ่อใหญ่ค่ะ สีแดงซื่อๆ เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่เผ็ดจ้ะ มันเป็นซอสเขาเจ้าแหมพี่น้อง ลวกผัก แครอทก็หวานดีดีจ้ะ จ้าพี่น้อง ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็กินข้าวอิ่มแล้วจ้า เกือบแม่นเบิดทุกแนวจ้ะพี่น้อง
อิ่มละ
<laughs> พ่อใหญ่ว่าอิ่มแล้ว <laughs> จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พี่น้องที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจยายเอ๋นำแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า